เรามาเจอใครเนี่ย
เหมือนแป้งข้าวเหนียวอะ
เจ๊เรามาดูจะมาเจอกับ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  เอาแบล๊คเบอร์รี่ให้เขากินเอาแบล๊คเบอร์รี่ให้เขากินแบล๊คเบอร์รี่ให้เขา
จิกหางมาเลย เอาอีกเหรอลูก เอาอีกเหรอคะ โอ้โหชอบเหรอิ
อุ้ยเล ศ
โอ้โหชอบเหรอคะ
คุณพี่ผู้รักสัตว์
จะได้เก็บไปตำที่บ้าน
อะไรคะ
เนี่ยหน่วยกำลังเนี้ยพูดแล้วน้ำลาย
คุณพี่ลูกอะไรคะลูกแบล๊คเบอร์รี่ป่าใช่ไหม
สเล็ก
คุณพี่เดินมาเจอลูกราสเบอร์รี่ป่ามันไม่ใช่แบล๊คเบอร์รี่นะอันนี้เป็นแบล๊คเบอร์รี่
ใช่แบล็คเบอร์รี่เหมือนกันใช่เนี่ย
แบล๊คเบอร์รี่เหรอ เนี่ย ค่ะคุณพี่
เก็บไปกำลังตำเลยเนี่ยเบิร์ดเนี่ยกำลังเนี้ย
คนเก็บนี่แบบว่ามีความสุขมาก
โอ้ มันกำลังอร่อยเลยแหละลูกไอ้เนี่ยขนาดเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ใช่
มาเดินป่านะคะทุกคน
ตำกำลังแซ่บ เม็ดไม่แข็ง เนี่ยถ้าหน้าช่วงเนี้ย
เนี่ยนางงามนางก็เก็บ
เฮ้ยแต่ว่าวิตามินแซ่บ
สวยๆ นี่สวยๆ คุณพี่นางงามมาเจออะไรเนี่ย เห็ดอะไรอย่างนี้เห็ดกินไม่ได้หรอกค่ะเห็ดพิษ
อ๋อเห็ดไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้เป็นเห็ดพิษ
อันนี้เห็ ดพิษใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้ถ้าตัวที่กินได้มันจะมีหมอกขาวๆเป็นแป้งๆอยู่บนดอก
ใช่ไหม ถ้าไม่มีหมอกก็จะเป็นเห็ดพิษแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีกินอะไรเป็นพิษ <laughs> เขาเรียกเห็ดขี้วัวเหรอ
เห็ดขี้วัวใช่ไหมครับพี่ไป
เห็ดขี้ควาย
เรามาเจอใครเนี่ย เจ๊เรามาดูจะมาเจอกับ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  อุ้ยเรามาเจอใคร
เอาเด็กน้อยลูกแพะลูกแกะ
อ่ะ อุ้ยบ้านเขาน่ารักจังเลย
เนาะ
กุ๊ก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 
แหมไม่ใช่ไก่นะกุ๊ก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 
เอาให้กินหน่อยสิราสแบล๊คเบอร์รี่น่ะ เอาแบล๊คเบอร์รี่ให้เขากินเอาแบล๊คเบอร์รี่ให้เขากินแบล๊คเบอร์รี่ให้เขาไม่ต้องโยนให้เขากินกับมือสิคุณพี่ขา
จิกหางมาเลย
โอ้ยน่ารัก กินด้ว
น่ารักกิน
ย
มันจะสั่นหัวไหมบอกลูกเยี่ยแล้วนี่เปรี้ยวชิบหาย เอาอีกเหรอลูก
กินเอาอีกเอาอีก
อุ้ยอร่อยอร่อยเอาอีกเหรอลูก เอาอีกเหรอคะ โอ้โหชอบเหรอิ
อุ้ยเล ศ
โอ้โหชอบเหรอคะ
คุณพี่ผู้รักสัตว์
ชอบเหรอคะชอบเหรอลูก
นี่ไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งคุณพี่มาเอาตัวนี้บ้างคุณพี่มาให้ตัวนี้บ้าง
เหรออร่อย
คุณพี่มาให้ตัวนี้บ้าง
หมดแล้วมั้งเดี๋ยวไปเก็บมาใหม่
เลิศนางงาม นางงาม on the top วีม give on the top คนน่ะนางงาม อุ้ยเขาอยากจะกินด้วยอ่ะ น่ารัก ว้าว ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ลูกตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะทุกคน
เห็ดมันจะเยอะขนาดไหน
อุ้ยน่ารักจังเลยอะไรคะ
มาอีกแล้วนะเห็ด
ใช่ไหม
ไหนลูกไหน
อันนี้ ลูกนี้ลูกสาวล่า
ลูกสาวล่าคนไหนคะคนไหนขอกินโอ้โหตามมาถึงนี่เหรอลูก
เอาให้ทีละลูกทีละลูก
เออชอบเหรอ
เปรี้ยวไหม
ชอบเหรออ่ะนี่ ไอตัวนี้มาแพ้ตัวมา
คนดูห้าม น้ำลายไหลตามแพะนะ
โอ้โหอร่อยไอตัวนั้นมันไม่ยอมพอเลยบอกอร่อยของแปลก
<laughs>
ใช่ไหม
เฮ้ยเลิศน่ารักนะ
นะ ไหนขอ เอ๊ะขอเหรอลูกหมดแล้วค่ะหมดแล้วลูก
น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะเขาเป็นมิตรดีจังเลย
ยังน่ารักจังเลยค่ะ
ไหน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  ไหนไหน หมดแล้วค่ะ
<laughs> น่ารัก
อุ้ยเขาแม่เขาท้องอยู่นี่บอส
ใช่ไหม อุ้ยมีไก่ด้วยมีไก่
เขาท้องหรือเขาอ้วน เขาท้องหรือเขาอ้วนเนี่ย
มีไก่ด้วย นางงาม นี่ตรงนี้เป็นที่แคมปิ้งเด็กน้อยเยอะจังเลยนะ
เนาะ
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ปาดบักแบล็คเบอร์รี่พี่น้อง
เนี่ยกำลังตำเลยตรงเนี้ยน่าพอถ้าเก็บไปก็พอตำอยู่นะเนี่ย
ปู ดเต็มเลยจ้ะ คุณพี่ก็จะเก็บอีกแล้ว เก็บเอาเลยค่ะเก็บไปตำเก็บไปให้แพะหมดแล้วค่ะทุกคนเต็มไปหมดเลย
เก็บไป ให้น้องแพะน้องแกะกินไปหมดแล้วเนี่ย
นะทุกคน เต็มไปหมดเลยจ้ะ